คลิปนี้มาหั่นเครื่องในต้มครับ ต้มไส้ ใส่ใบนี้ ตะไคร้ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ด้วย เป็นเครื่องในหมูนะครับ อันนี้เป็นกระเพาะ กระเพาะหมู กระเพาะหมู อันนี้ไส้ ไส้ยาวเลย เดี๋ยวจะหั่น น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มพริกป่นนี่ครับ ตัวหั่นแป๊บนึง อันนี้เป็นกระเพาะนะครับ กระเพาะหมู หั่นแล้วว่าจะไปต้มยำหรือว่าจะไปจิ้มจิ้มกินเนี่ยดูอีกทีนึงครับ อร่อย ไส้หมู ไส้นี้ว่าจะไปทอดครับ เดี๋ยวไปหมักเครื่องแล้วก็ทอดอีกทีนึง เราต้มก่อนนะครับต้มให้มันสุกแล้วก็เอาไปหมักเครื่อง แล้วก็ทอดอีกทีหนึ่ง จะอร่อยมากเลยครับ อืม อืม สุดยอดเลย ผมซื้อมาทั้งไส้ทั้งกระเพาะนะครับ ร้อยหนึ่ง หั่นไส้ หั่นไส้คลุกเครื่องทอดอีกทีหนึ่ง ชิม ได้ครับ หั่นไปด้วยกินไปด้วย อันนี้เป็นกระเพาะนะครับ ส่วนกระเพาะ หมักเครื่องแล้วไปทอดทีนึง เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวกินก่อนกินก่อนแล้วไปทอดอีกทีหนึ่ง อร่อยอร่อย หั่นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้หมักเครื่อง ใส่รสดี ใส่ผงชูรส หมักเครื่องไปทอดอีกทีนึงนะครับ หมักเครื่องไปทอดอีกทีนึง ซอสซีอิ๊ว ใส่น้ำมันหอยน้ำมันหอยน้ำมันหอย แป้ง คลุกแป้งนิดนึง คลุกแป้งนิดนึง ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ จะได้เข้ากัน โอเค เดี๋ยวได้ที่ละ ล้างมือกัน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอดูทอดนะครับ ไส้หมูกับกระเพาะหมู ต้มก่อนนะครับ อันดับแรกต้ม ต้มแล้วก็มาใส่เครื่องใส่อะไร ใส่เครื่องแล้ว เตรียมทอดให้แป้งเสียดายแป้งเขา ใส่แป้งเข้าไปนะ มันจะได้ไม่ ไม่กรอบไม่แห้งไป รับรองว่าอร่อยครับเมนูนี้ ต้มก่อนนะครับ ต้มแล้วก็มาหั่นซอยซอยเป็นชิ้นๆแล้วก็มาใส่เครื่อง ใส่เครื่องผสมเครื่องลงไปแล้วก็มาทอดอีกทีหนึ่ง อร่อยครับเมนูนี้ สำหรับกินเล่นก็ดีกับแกล้มก็ดีครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวขึ้นกัน การทอดจะทอดไฟแรงครับ ทอดไฟอ่อน เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก ผ่อนแก๊ส จะทอดไฟแรงครับ ทอดไฟอ่อน เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก ทอดให้เหลืองเลยครับ ตอนนี้ทอดให้เหลืองเลยครับ ดูไปเรื่อยนะ ที่จะมาสุกนะครับแต่เรามาทอดอีกครั้งให้มันกรอบครับ เนี่ย เอามาทอดให้มันกรอบ โอเคนะครับกับเมนูไส้ ไส้หมูทอด โอเคนะครับขอจบการถ่ายทำแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับสุกไปแล้วหนึ่งจานนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วไส้ทอดเห็นไหมครับมันจะกรอบ ข้างนอกมันจะกรอบข้างในมันจะนุ่มนะครับไส้ทอดกับไส้กับกระเพาะทอดทอดรวมกันเลย เนี่ย มันจะน่ากินมากเลยครับ กรอบนอกแต่นุ่มข้างในครับ มีดีครับมันกำลังทอดอยู่ครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ